ขึ้นแท่นคู่รักคู่หวานประจำปี 2021 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับริชชี่ อรเณศและก๊อต อิทธิพัทธ์ สองพระนางคู่จิ้นที่เปลี่ยนแปลงสเตตัสมาเป็นคู่จริงแบบเซอร์ไพรส์แฟนละคร แถมล่าสุดทั้งคู่ก็ตอกย้ำความหวาน สไตล์คนคลั่งรัก ให้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรมต้องสาดไลค์ใส่รัวๆ ด้วยภาพถ่ายร่วมเฟรมท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก โดยมีแสงสีทองของพระอาทิตย์ตกเป็นฉากหลัง ซึ่งงานนี้ไม่เพียงแต่เราจะได้เห็นภาพคู่ของก๊อต ริชชี่ ที่ตั้งตารอมานานเท่านั้น แต่ด้วยความแนบชิดจนแก้มแทบจะชนกันของทั้งคู่ ก็ทำเอาแฟนๆหลายคนใจบางไปกับความหวานแบบไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียว แหมเสิร์ฟโมเมนต์น่ารักจัดหนักเอาใจแฟนคลับขนาดนี้ บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าสมการรอคอยจริงๆ